ดับฝันทูนเทียร่า ซุปเปอร์สตาร์กุนขแมร์โดนมวยไทยเตะน็อกคาเวที เป็นประเด็นที่โลกออนไลน์กำลังให้ความสนใจอย่างมากอยู่ในขณะนี้ จากประเด็นความขัดแย้งการเคลมวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งมวยไทย ที่ทางฝั่งกัมพูชาพยายามอ้างอยู่เสมอว่ามีต้นกำเนิดมาจากกุนขแมร์และโบกตอ แน่นอนจากดราม่าดังกล่าวคนที่รับเคราะห์ไปเต็มๆ เห็นจะหนีไม่พ้นนักมวยเขมรยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ ทูนเทียร่า ที่เรียกได้ว่าเดินทางมาหากินที่เวทีเมืองไทยหลายปีมาแล้ว โดยก่อนหน้านี้ก็ขึ้นเวทีแม็กมวยไทยจนเป็นที่รู้จัก แม้ก่อนหน้านี้ กระดูกจะเป็นรอง แต่ว่าทูนเทียร่า ก็พัฒนาฝีไม้ลายมือการชกขึ้นมาเรื่อยๆ จนล่าสุดในศึกไทยไฟท์100 ปีนครบาล เมื่อปี 2022 สามารถชนะน็อกนักมวยไทยสยบพุ่มพันธุ์ม่วง มาได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมครองถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่หลังจากมีประเด็นที่ว่าเจ้าภาพกัมพูชา จะเปลี่ยนชื่อ มวยไทย เป็นกุนขแมร์ใช้ในการแข่งขันซีเกมทำให้เรื่องร้อนแรง ลุกลามบานปลายระดับประเทศจนทำให้ทูนเทียร่าอาจจะถูกแบนห้ามขึ้นเวทีที่ไทย นับแต่นี้เป็นต้นไป บรรดาผู้จัดเวทีต่างๆของไทยย่อมไม่อยากเสี่ยง ประกบคู่ทูนเทียร่า ขึ้นเวที เพราะอาจจะตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เนื่องจากแค่นี้เขาก็แทบจะทำมาหากินที่ประเทศไทยไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่แค่นั้น ทูนเทียร่ายังเจอกับกระแสถาโถมหนักทีเดียวจากบ้านเกิดกัมพูชา เห็นได้จากหลากหลายความคิดเห็นที่ปรากฏขึ้นในโลกออนไลน์ โดยบอกกดดันว่าจะเลือกชาติบ้านเกิดเมืองนอนมาก่อน หรือจะเลือกอาชีพแล้วอยู่ที่ไทยต่อไป แต่กระนั้นก็ตามมีคนที่เห็นใจ ทูนเทียร่า เจ้าตัวเองก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะชกให้กับประเทศกัมพูชาและจะหากินอยู่ในกัมพูชา จะไม่ขอกลับมาที่ประเทศไทยอีก โดยล่าสุดโลกออนไลน์ต่างพากันแชร์คลิปวิดีโอและพากันวิพากษ์วิจารณ์ หลังจากซุปเปอร์สตาร์กุนขแมร์ทูนเทียร่าได้ขึ้นชกกับกงจักรปอเปาอินมวยไทยวัย 35 ปี แต่กลับถูกกงจักรปอเปาอินเตะจนน็อกคาเวทีดับฝันเป็นยอดมวยเบอร์หนึ่งของกัมพูชา สร้างความผิดหวังให้กับชาวกัมพูชาเป็นอย่างมาก เพราะเขานั้นเคยสามารถเอาชนะนักมวยไทยมาแล้วได้หลายคน จากประเด็นดังกล่าวเรียกได้ว่าสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่ผู้ใช้งานโซเชียลเป็นอย่างมาก ความคิดเห็นแรกมาจากที่อาโกเทียเซียร่ายอดมวยกุนขแมร์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เขาไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดผมไม่รู้ว่าเบื้องหลังเกิดอะไรขึ้น ความคิดเห็นต่อมา นักชกของบ้านเราได้แค่3น้ำเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชา กีฬามีแพ้มีชนะรู้จุดอ่อนต่อไปพัฒนาให้แข็งแกร่งสู้ๆนะทูนเทียร่า ความคิดเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันหวังว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นในเร็วๆนี้ฉันยังคงสนับสนุนคุณทูนเทียร่า ความคิดเห็นต่อมา เป็นเรื่องปกติที่ผู้เล่นจะชนะหรือแพ้ กรรมการควรป้องกันนักชกให้มากกว่านี้เพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บสาหัส ความคิดเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชา ผู้ตัดสินยกมือขึ้นแล้วแต่นักชกไทยเขายังไม่หยุดและยังเตะใส่ไปอีก 2-3 ครั้ง และนี่ก็เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นบางส่วนจากผู้ใช้งานโซเชียลเท่านั้น คงต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีการออกมาเคลื่อนไหวอย่างไรจากทางฝั่งกัมพูชา หลังจากได้โมเอาไว้เยอะว่าตนเองนั้นคือต้นตำรับของศิลปะการต่อสู้มวยไทยฮุนเซนเดินเกมผิดเคลมวัฒนธรรมไทยจนไม่ลืมหูลืมตา แต่ผลกรรมตกอยู่ที่ประชาชนเขมรถูกชาวโลกมองเป็นตัวตลกไร้เงานักท่องเที่ยวต่างชาติ เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก หลังจากอาจารย์เดชานฤนาถได้ออกมาแสดงความคิดเห็น ซึ่งโพสต์ดังกล่าวได้มีการระบุรายละเอียดไว้ดังต่อไปนี้ว่า เดินหมากเกมผิดชีวิตเลยพัง ได้เขาพระวิหารจากไทยไปก็ไม่มีปัญญาบูรณะหรืออนุรักษ์รักษาเอาไว้ให้ดี กลับปล่อยให้เขาพระวิหารร้างและทรุดโทรมเต็มไปด้วยเถาวัลย์เลื้อยเต็มไปหมด แถมเจอประเทศไทยปิดทางเข้าพระวิหาร เลยไม่มีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมสักคน ส่วนทาง UN ก็เลิกส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเก็บกู้ระเบิดให้แล้ว คนในพื้นที่ก็ขายของไม่ได้ แถมยังส่งทหารมาตายอีกจำนวนมาก จากการสร้างความขัดแย้งกับประเทศไทย ยูเนสโกคงเข็ดหลาบกับฮุนเซนไปจนตาย ฮุนเซนส่งทหารเขมรตายไปเกือบครึ่งกองทัพ แต่ฮุนเซนกลับปล่อยให้เขาพระวิหารร้างและทรุดโทรมเพราะไม่มีปัญญาดูแลมรดกของโลก นิสัยสันดานที่เคยหาเรื่องใส่ร้ายประเทศไทย จนทำให้ตนเองชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลาย ด้วยการใส่ร้ายป้ายสีและปลูกฝังให้คนในชาติมองประเทศไทยว่าเป็นโจรมาขโมยแผ่นดินเขมรไป ฝังหัวสมองสร้างเรื่องให้คนในชาติมองว่าคนไทยเอาเปรียบและชอบกดขี่คนเขมร และสร้างเรื่องโกหกคนเขมรว่ามีเพียงตนคนเดียวเท่านั้นที่สามารถจะเอาชนะประเทศไทยได้ทุกเรื่อง และจะเป็นผู้ปลดปล่อยประเทศเขมรให้เจริญรุ่งเรืองกว่าประเทศไทยในทุกเรื่อง พอมาถึงวันนี้ก่อนการเลือกตั้งใกล้จะมาถึง ก็วางแผนฮุบเอาประเพณีและวัฒนธรรมของไทย ด้วยการหลอกคนเขมรว่าประเพณีและวัฒนธรรมของไทยทุกอย่าง ล้วนมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเขมร โดยหลอกคนเขมรโง่ๆในชาติตนเองว่า มีหลักฐานเก่าแก่มาจากรูปภาพการสลักในหินที่นครวัด ทั้งที่ภาพเกือบทั้งหมดที่สลักลงในปราสาทหิน ล้วนเป็นภาพเรื่องราว การอวตารของพระนารายณ์จากศาสนาพราหมณ์ฮินดู ของอินเดียจากชาวอาณาจักรขอม ในขณะที่ชนชาติเขมรอดีตเป็นได้แค่แรงงานทาสชั้นต่ำเท่านั้น และไม่ได้มีฝีมือในทางก่อสร้างศิลปกรรมใดๆ ทั้งสิ้นจนมาถึงปัจจุบันนี้ ชนชั้นเขมรก็ไม่มีใครสามารถสร้างงานประติมากรรมแบบในอดีตได้ เมื่อฮุนเซนเลือกเดินเกมหมากนี้ หวังโกยคะแนนให้กับตนเองแต่ผลลัพธ์ที่ออกมากับเลวร้ายต่อตนเองอย่างยิ่ง ทั้งเผชิญกับภัยธรรมชาติที่แห้งแล้งอย่างหนัก เพราะเลือกไปเคลมเอาวัฒนธรรมชั้นสูงของแผ่นดินสยาม ที่เรียกว่าวันสงกรานต์ซึ่งเป็นประเพณีปีใหม่ไทยเป็นประเพณีรดน้ำขอพรจากผู้มีพระคุณ ให้เป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัว และเป็นประเพณีที่สร้างให้สถาบันครอบครัวมีความเข้มแข็ง มีการกลับมาพบเจอกันของหมู่มิตรญาติพี่น้องที่จะได้ทำบุญและทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวและออกไปเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานกับเพื่อนๆที่ห่างหายจากกันไปนานแต่ฮุนเซนคนชั้นต่ำกลับบังอาจดึงเอาประเพณีที่สำคัญของประเทศไทยไปเป็นเกมการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของตนเองจนทำให้เกิดอาเพศหนักในแผ่นดินของเขมรจะเคลมชุดประจำชาติของไทยก็ถูกค้นหาหลักฐานจนเจอว่าชนชาติเขมรดั้งเดิมนั้นเป็นได้แค่ทาสและเป็นได้แค่ชนชั้นที่ตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรต่างๆไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตนเองไม่มีแม้กระทั่งเสื้อผ้าหรือชุดประจำกายเป็นของตนเองเลยในประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนบันทึกเอาไว้จะเคลมมวยไทยมาเป็นกุนขแมร์ก็ไม่มีประเทศชาติชาติไหนที่เขาเจริญทางวัฒนธรรมแล้วมาให้ความสนใจและไม่มีชาติไหนอยากมายุ่งเกี่ยวด้วยแม้ว่าฮุนเซนจะพยายามทำทุกวิถีทางแล้วก็ตามแถมตัวของฮุนเซนเองยังทำให้นักมวยเขมรตกงานกันหมดอีกนอกจากแผนสกปรกที่ทำไม่สำเร็จแล้วยังทำให้คนในชาติตกงานและทุกข์ยากลำบากขึ้นไปอีกจะเคลมเอาทุกอย่างของไทยเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวให้ประเทศเขมรเทียบเท่ากับประเทศไทยเพราะขี้คุยหาเสียงเอาไว้มากกับคนเขมรสุดท้ายไม่มีเที่ยวบินจากต่างประเทศมาเที่ยวเขมรเลยสักฝ่ายเดียวแม้แต่นักท่องเที่ยวจีนก็ไม่มีเที่ยวบินมาสักคนเหมือนที่ฮุนเซนขี้คุยเอาไว้ในตอนหาเสียงแถมมีแต่ภาพคนเขมรเที่ยวแบบแห้งแล้งกันดารกันเองตามชนบทในตัวเมืองก็เงียบสงัดเหมือนผีป่าช้ากันหมดขี้คุยหาเสียงว่าตนเองจะนำทหารจีนมาสร้างกองทัพและอาวุธที่ทันสมัยให้เกรียงไกรเหนือแผ่นดินสยามกับเวียดนามให้ได้ผลก็คือจีนมอบแค่เรือตรวจการเก่าๆให้แค่ 3-4 ลำเท่านั้นแถมยังต้องมาอกแตกตายอีกเมื่อรู้ว่าแผ่นดินสยามนั้นสามารถผลิตอาวุธที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงได้เองแถมยังผลิตส่งออกขายให้ทั่วโลกได้อีกที่สำคัญประเทศไทยยังสามารถเตรียมส่งกระสวยสำรวจอวกาศได้ก่อนประเทศในอาเซียนอีกที่คุยว่าตนเองจะจัดกีฬาซีเกมให้ยิ่งใหญ่กว่าทุกประเทศในอาเซียนแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรพร้อมสักอย่างและวิงวอนขอความช่วยเหลือจากประเทศเพื่อนบ้านจนมั่วไปหมดแถมยังเป็นเจ้าภาพซีเกมที่ห่วยแตกที่สุดในอาเซียนอีกสรุปคือฮุนเซนพูดหาเสียงทุกเรื่องไม่สามารถทำได้สักเรื่องแถมยังถูกนานาชาติเขารังเกียจพฤติกรรมและแนวความคิดต่ำๆของฮุนเซนเพิ่มขึ้นไปอีกในเวทีนานาชาติทุกประเทศจะมองฮุนเซนเป็นเพียงตัวตลกของประเทศในอาเซียนและทั้งโลกจะมองฮุนเซนเป็นผู้นำเขมรที่ไม่น่าคบหาสมาคมด้วยมากที่สุดและเลวร้ายที่สุดก็คือความขัดแย้งทางวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านที่ฮุนเซนได้สร้างขึ้นมานั้นมันได้ลุกลามไปทั่วอาเซียนจากความเชื่อของประชาชนที่ไร้การศึกษาทั้งประเทศที่หลงงมงายเชื่อตามฮุนเซนว่าเขมรคือต้นกำเนิดของทุกอารยธรรมในอาเซียนแต่สุดท้ายมันเลยทำให้คนทั่วโลกรีบค้นหาประวัติศาสตร์ของชนชาติเขมรจนพวกเขาได้ค้นพบความจริงว่าชนชาติเชื้อสายเขมรนั้นมีต้นกำเนิดมาจากแรงงานทาสชั้นต่ำเท่านั้นที่เคยอาศัยอยู่ในทุกยุคของอาณาจักรที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาก่อนแต่เขมรเป็นได้แค่แรงงานชั้นทาสเท่านั้นแผนอัปยศในการหาเสียงของฮุนเซนจึงกลายมาเป็นการทำลายประเทศชาติตนเองและชื่อเสียงของตนเองเข้าอย่างจังขอขอบคุณบทความจากอาจารย์เดชา นฤนาถ วันที่ 22 เมษายน 2566 ที่อาโกเทเซียรานักชกบราซิล ที่ได้สัญชาติกัมพูชา พร้อมใช้ชื่อว่าแสนจันริธีกุล ซึ่งมีความหมายว่าผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้ ซึ่งถือเป็นนักชกที่กัมพูชายกย่อง เนื่องจากหลงไหลในศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านั้น ที่อาโกเทเซียรา เคยมาฝึกฝนมวยไทยที่ประเทศไทย อีกทั้งเปิดค่ายมวยที่เกาะสมุย รวมทั้งมีรอยสักคำว่ามวยไทยตัวใหญ่อยู่ด้านหลัง ก่อนหน้านั้นเจ้าตัวได้เปิดให้ชาวเขมรเลือกลายสักที่จะสักทับคำว่ามวยไทย ล่าสุดเจ้าตัวได้เลือกรอยสักลายใหม่เป็นที่เรียบร้อย คือศิลปะเขมรที่ปราสาททบายนพร้อมโพสต์ข้อความว่า เร็วๆนี้ ผมรอไม่ไหวแล้ว สำหรับที่อาโกเทเซียรา กำลังเปิดรับบริจาคจากชาวกัมพูชา เพื่อนำมาเปิดค่ายมวยแห่งใหม่ หลังค่ายมวยที่ไทยถูกปิดตัวลง ในที่สุดก็มีเศรษฐีใจป้ำที่จะมอบเงินให้ที่อาโกสร้างยิมกุนขแมสู้มวยไทย เศรษฐีคนนั้นเป็นชาวเขมร มอบเงินให้ที่อาโก้มากกว่า 8 ล้าน